เป็นที่เครื่องมึงแล้วแหละ
เชี่ยละ
โคตรกาก
อ้าว มึงดูดิ
ก็มึงก็เปิดกดเปิดอันนั้นก่อนเข้าไปดิ
เปิด
กดตัวเอ็มก่อนเข้าเกมดิ
อ๋อ
มาดิ
อยากย้ายหนูให้แล้ว
จะเล่นไหมไม่เล่นจะออกแล้ว
เล่น มาบักด่านกัน วันนี้ครับเราจะมาบักด่านอะไรนะครับ
โหมดโซโล่
นี่ระเบิดครับ
อะไรโซโล่ก็มีวะ
ผมจะเข้าระเบิดก่อนครับ นี่กำลังเข้าโหมดระเบิดสักห้องครับ แล้วช่อง ชวน ชวนเพื่อน รหัสไม่ต้องใส่หรอกครับ เริ่มกดเริ่มสิครับ
ให้กูอยู่ตรงไหน
ตามผมมาครับ ทำไมผมมาเข้าเป็นโซโล่เหรอครับเนี่ย ผมเข้าโหมดบอมไม่ใช่เหรอครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่คุณมายืนตรงนี้นะครับ เนี่ยคุณมานั่งตรงนี้นะครับ นั่งนี้เนี่ย โอ้ยล่วง คุณจะแย่งผมขึ้นทำไม อ้าวขึ้นไม่ได้บักเอ้ยเอ้ย
อ้าว แล้วไงต่อ
เดินไปอีกนิดนึง
สุดเลยวะ
ไม่ต้องสุด
อ้าว
เดินไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง พอพอพอ
สุดแล้วเนี่ย
โอ้ ตอนนี้เราก็บั๊กได้แล้วนะครับ ว่าอ้าว แล้วทำไมมันไปไม่ได้ล่ะครับ อ้าว
บักครับผมจบครับ
ทำไมมันเด้งออกครับ
บักครับผม <laughs> ผู้ชนะเลย
แล้วเราก็จะมาบักด่านอีกด่านหนึ่งครับ
รู้แล้วนะ
ดูสิครับ มานี่ครับ เดี๋ยวผมสร้างครับ สงครามทีมนะ
อืม
ด่านไหนวะลืมวะ อ๋อ ด่านนี้ไง เอาชวนมาเลยครับ ชวนมาแล้ว ทำไมไม่รับล่ะครับ ทำไมไม่รับครับ <laughs>
หัวร้อนนะหัวร้อน
มายืนอยู่ตรงหน้าผมครับ
หัวร้อนหัวร้อน
ทิ้งปืนแม่ง ไม่ทิ้งดีกว่า ก็ มาเร็วนะครับ ผมรออยู่ โอ้ ผมจะไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วให้คุณชนะ
ไหนวะ
ฟังผมครับ ฟังผมครับ คุณอย่าอื่นสิครับ เอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย เชี่ยเกือบตาย
ของขวัญครับของขวัญครับ
เอ้า ไปตรงไหนนะ
ของขวัญ
เร็วๆ
เดี๋ยวมันก็หลุดบั๊กอะ ยิงแม่ง
เออเอ้ย อย่ายิง
ตรงไหน
ฮะ
ให้กูนั่งไง
เอาเออ นั่ง นั่งแล้วก็เหยียบไปทางนั้น เนี่ย เหยียบไปทางเนี้ย
อ่ะ
เอ้ย อีกทางนึง เหยียบไป
อืม
อีก พอ
ล่วงกันนะ เอาเอากวนตีนกูไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้ว
เอ้า
กูไม่ทำแล้วให้กูยิงก่อนหนึ่งตัว
ก็กูจะกระโดดอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
คว้าเบอร์ใส่มา
ไม่รู้ไม่รู้
คว้าเบอร์ใส่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่เดิม โอ้ ดูดิ โอ้ อะไรวะ
กวนตีน
อะไร
บักเคียเลยอะ
มันกดไปโดนอะ ไม่ มันไม่ได้กดไปโดนมัน
ถ้าโดนอีกรอบหนึ่งนะ
มันไปกดโดน เออ เอาเอาเอา ใครเข้ามาดูนักหนาเนี่ย
ไอ้เคียนั่นอะที่ เพื่อนกู
เอ้า จะเดินหนีทำไม เอ้าน่ะน่ะน่ะ มันจะขยับไปไหนนักหนา
ขยับเคียเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เราก็จะยิงนะครับ
เดี๋ยวดิ
เราก็จะยิงแล้วนะครับ จะยิงกันแล้วออกไปแล้วครับ
<laughs>
กูไม่มีระเบิดกูจะยัดแม่งเลย
เอ้ามืด เอ้า
เอาเรียบร้อยครับ
โห
จบการบั๊กเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ขอลาไปด้วย บัคที่ดีนะครับ